สวัสดีค่ะ อิ้งค์ วรันธรนะคะ รับบทเป็นแอนค่ะ
หนูชื่อแอนนะคะ ตอนนี้หนูกำลังป่วยอยู่ เราถึงต้องคอยฉีดยาให้หนูไงคะ
แอนเนี่ยก็จะเป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ที่เจอกับเรื่องราวมากมายมากๆนะคะ แล้วก็ character ของแอนเนี่ยก็จะเป็น character ที่อิงว่าจริงๆก็เหมือนเด็กสาวทั่วๆไปเลยที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่ปกติอะไรเงี้ยก็เลยทำให้จะต้องหาทางต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาเอาตัวรอดอะไรเงี้ยค่ะ
มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่เขาเรามารวมกันที่เนี่ย
เราอยู่ฝ่ายเดียวกันนะ
สำหรับอิงเลยอิงว่าท้าทายมาก อิงไม่ได้เล่นหนังหรือแสดงอะไรเลยอะค่ะ มาน่าจะเจ็ดปี แล้วก็เป็นศิลปินร้องเพลงอย่างเดียวใช่ไหมมันก็มีความแบบว่าต้องรับการบ้านมาค่อนข้างหนักใจด้วย เพราะว่าหนึ่งเราต้องไปเล่นแบบ ร่วมกับเพื่อนๆหลายๆคน เนื้อเรื่องในเรื่องที่ต้องไปรับอะคือมันหนักมาก คืออิงรู้สึกว่าเราไม่มีทางเจอเรื่องแบบนี้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราเองอาจจะต้องเข้าไปแบบสำรวจตัวเองเพิ่มมากขึ้นมากๆ อาจจะมีแบบบางจุดที่ต้องการให้แบบว่าพี่ พี่ร่มอย่างเงี้ยค่ะ ครูที่เป็น acting coach เนี่ยก็แบบช่วยเพื่อเหมือนค้นหา อะไรบางอย่างในตัวเราที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เข้าไปถึงมันขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยากมากแต่รู้สึกว่าทางนี้ทางนั้นอะพอจบทุกอย่างมาสนุกมาก รู้สึกว่าได้ทดลองทำอะไรแบบที่เราเองอะก็ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็ตื่นเต้นมากๆกับกับบทนี้มากๆนะคะคือรู้สึกว่าแอนเนี่ยเป็นเหมือนตัวตนของคนยุคนี้ทุกๆคนที่อยู่ในสังคมนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะแบบเป็นใครก็ตามเป็นผู้ชายด้วยก็ได้อะไรเงี้ยคือทุกคนอ่ะมีมีความเป็นแอนตัวของตัวเอง
เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เราก็เคยเปลี่ยนมาแล้วเหมือนกัน นี่พวกเธอเล่นอะไรกันอะ
คนจะได้เห็น อิ๊งค์ วรันธรในแบบที่ทุกคนไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อนค่ะ คิดว่าแบบเป็นอะไรที่เปิดมิติมุมใหม่ของเราเลยอะขนาดตัวเราเองยังยังไม่เคยเห็นตัวเองในมุมนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าทุกคนที่ที่แบบเคยดู Snap ด้วยเคยติดตามผลงานของอิงมาก่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกันว่าเฮ้ยแบบนี่เป็นแบบมุมใหม่ที่เราไม่เคยเห็นในตัวของอิงเลยมาก่อนค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอิงว่ามันท้าทายทั้งนักแสดงท้าทายทั้งคนทำแล้วก็ท้าทายทั้งคนดูด้วยอ่ะมันมีหลายๆอย่างมากๆที่ที่ท้าทายบางคนอาจจะมาดูแล้วแบบรายละเอียดเยอะอะไรเงี้ยแบบเก็บไม่หมดแบบมี symbolic มีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างละเอียดนะคะก็ดูไม่ทันก็แนะนำให้มาดูอีกรอบค่ะจะได้ เก็บได้แต่ถ้าเกิดรอบสองไม่ทันก็ต้องมาดูรอบสามค่ะถ้ารอบสามไม่ทันก็รอบสี่ <laughs> ไปเรื่อยๆนะคะเราจะได้เข้าใจหนังด้วยกันค่ะ
ลองคิดดูดีๆสิคะ จู่ๆคนเราน่าจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
เชี่ย หน้าเธอเปลี่ยนอะ